ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายสบายทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจนิ่งนิ่งไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดกลางท้องของเราเนื้อสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ละมุนละไมยอย่างสบายสบายจะตรึกนึกถึงดวงใสหรือองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้หรือจะไม่นึกเป็นภาพเดอใจวางหยุดนิ่งเฉย าในกลางกายก็ได้นะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างที่จะเป็นภาพหรือไม่มีภาพก็ได้ทั้งสิ้นเพราะวัตถุประสงค์ว่าเราต้องการให้ใจนิ่งนิ่งนุ่มละมุนละไมสบาย นี่คือวัตถุประสงค์เราถนัดอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นทำอย่างนั้นนะจ๊ะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับชีวิตทีเดียวเมื่อชีวิตตัดสินกันที่บุญที่บาปไม่ใช่เรื่องรวยหรือจนหล่อหรือสวยขีเล สูงต่ำดำขาวไม่ได้ตัดสินใจกันอย่างนั้นตอนสุดท้ายของชีวิตตัดสินกันที่ใสกระหม่องของใจเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำให้บรรทูกหลักวิชาเพราะความรู้นี้เป็นความรู้ที่ได้มาจากผู้บริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว คือประสัมมาสัมพุทธเจา้าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตามคำสั่งสอนของท่านใจหยุดนี่แหละมันถึงจะบริสุทธิ์ถึงจะใสสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องมั่นฝึกฝนอบรมใจของเรา ในทุกๆก,กิจกรรมที่เราทำไม่ว่าจะเรียนหนังสือจะทำมาหากินจะคลองเรือนหรือจะทำภารกิจอะไรก็ตามก็ทำไปเถอะแต่ก็จะต้องฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งให้เกิดถึงพรระัตนตรัยในตัวของเราให้ได้ชีวิตก็จะได้มีหลัก มีหลักของชีวิตที่เราจะใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปจนกว่าจะหมดลมนั่นแหละเมื่อเขาถึงพรระัตนตไตรในตัวของเราได้ใจก็จะมีความสุขจะมีป้อมมีค่ายเหมือนมีลมหลุมหลบภัยอะไรอยู่ในตัว ระว่าพื้นฐานชีวิตนั่นแนหะมันมีภัยทั้งสิ้นมีทุกข์มีภัยโดยรอบนั่นแนหะมีเรื่องที่จะทําให้เราไม่สบายใจได้ตลอดเวลาหรือทําให้เราพลาดพลั้งได้ตลอดเวลาเหมือนกันเพราะฉะนั้นพระรัตนตรัยใ,ในตัวนี่แหละจะเป็นหลักของชีวิตเป็นป้อมเป็นค่าย เป็นหลมหลบภัยของเราให้เราได้มีความอบอุ่นใจมั่นใจดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามให้ความสำคัญต่อการปฏิบัติธ,ธรรมต่อการฝึกใจให้มากๆนะในลูกนะควบคู่กับชีวิตประจำวันที่เรามีกิจกรรมอะไรกันต่างๆอย่างนั้นแหละ ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่ข้างในต้องหยุดนิ่งคือต้องให้เห็นองค์พระชัดใสจำกระจ่างให้ได้ตลอดเวลาไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนทำอะไรก็ตามจะหลับตาจะลืมตาหกขเมนตีรังกาอย่างไรเนะี่ยก็ต้องให้เห็นพระในตัวเห็นพระ ธรรมกายในตัวที่ชัดใสจำเหมือนผู้มีบุญในการก่อนเช่นทันอาณนา,าบินิกาเศรษฐีและมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้นที่ทำธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกันแล้วก็ผู้ที่เห็นอย่างท่านเป็นอย่างท่านก็มีเยอะ ในสมัยโน้นสมัยพุทธกาลแต่ก็ไม่ได้เอามากล่าวถึงเพราะว่าท่านทั้งสองนั่น,นเป็นกําลังสำคัญของพระศาสนาที่เด่นชัดที่สุดเพราะตั้งความปรารถนามาดังนั้นจริงต้องยกเอาท่านเป็นแบบเป็นต้นบุญต้นแบบแต่ที่จริงที่ทำอย่างท่าน,นคือเอาธุรกิจ หรือเศรษฐกิจจิตใจไปได้วยกัน,นมีอยู่เยอะในสมัยนั้นนั่นคือชีวิตของผู้ที่ดำเนินได้ถูกต้องดำเนินชีวิตได้ถูกต้องเข้าใจาว่าอะไรเป็นเรื่องรักอะไรเป็นเรื่องรองลงมาแต่ก็ตั้งทำไปควบคู่กันไป สมัยนั้นผู้มีบุญที่เป็นบัณฑิตนักปราดในการก่อนก็ทําอย่างนั้นเป็นเนติแบบแผนมาถึงพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดท่านเป็นต้นแบบที่จะดําเนินชีวิตในปัจจุบันนี้ให้ได้และการการะทำอย่างนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตกยุคตกสมัยพ้นสมัยไปแล้วก็ไม่ใช่ แต่ว่ายังอยู่ในสมัยเสมอในการที่จะมีพระรัตนตรัยเท่านั้นที่เป็นที่พึ่งคือพระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะเพราะฉะนั้นต้องมันศึกษาฝึกฝนอบรมใจของเราให้ได้อย่าไปท้ออย่าไปทอดทิ้งความเพียรทำมันไปทุกวัน เพราะทุกครั้งที่เรานั่งหลับตาฝึกใจให้หยุดนิ่งแม้แสงสว่างยังไม่เกิดหรือสุขสมาธิยังไม่ได้ภาพต่างๆยังไม่มีมาให้เราดูก็าตามก็ไม่ได้แปลว่าเราฝึกแล้วไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลยซึ่งเรามักจะใช้คำนี่กันอย่างผิดๆว่าเราไม่ได้อะไรเลยหรือไม่ก้าวหน้า มันเป็นความก้าวหน้าและสิ่งที่เราได้อย่างที่เราไม่รู้ตัวไม่ชัดเจนเหมือนเราปลูกต้นไม้เราลดน้ำกันพวดดินไปรดน้ำกันทุกวันวันละกระป๋องแล้วมองไม่ออกหรอกว่าต้นไม้นะมันจเจริญเติบโตอยู่ทุกวันน่ะจากผลการรดน้ำของเราแล้ว เรามองไม่ออกมันโตขึ้นวันละกี่มิลกี่เซนแต่แล้วเมื่อเราลดไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีผลให้เราได้ชื่นชมสิ่งที่เราทำแล้วไม่มีผลไปไม่ม,มีแต่ทุกอย่างมันก็ต้องมีเวลาของมันเวลาของมันที่มันจะส่งผลให้กับเรา การปฏิบัติธรรมนี่ก็เช่นเดียวกันนะลูกนะมันก็จะมีเวลาสว่างของเขาเมื่อระบมอินทรีย์ของเราเนี่ยให้มันแก่กล้าขึ้นไปทุกๆวันโดยการหมัน่นเจริญสมาธิภาวนามันมืดวันนี้แต่ว่าไม่ได้หมายถึงมันจะมืดตลอดการ เหมือนความมืดในยามราตรีเนะี่ยมันก็มีเพียงสิบสองชั่วโมงมันก็ไปได้ม,มืดไปถึง 13, บสามี่สหชั่วโมงอะไรอย่างนั้นหรือมืดตลอดการก็ไม่ใหญ่มันก็มีเวลาสว่างของมันเหมือนกันเมื่อมันถึงเวลาแต่เราคิดอย่างนี้ว่ายิ่งมืดก็ยิ่งดึกยิ่งดึกก็ยิ่งไกลสว่าง ก็ได้มีกำลังใจแต่ตอนนี้ทำความเข้าใจก่อนว่าไอ้ที่ว่าไม่มีผลหรือไม่ได้อะไรเลยนั่นะ่ะไม่จริงสมาธิจะค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อยอย่างที่เราไม่รู้สึกตัวนึกไม่ออกไม่ชัดเจนแต่ว่าเมื่อถึงวันเวลาแล้ว มันก็ให้ได้ผลเป็นรางวัลสำหรับผู้ทำความเพียรคือใจมันก็จะค่อยๆโล่งก็ค่อยโอยอยปรง่งค่อยๆเบาสบายตัวก็จะค่ย,ยายออกไปจนกระทั่งไรน้ำหนักไรตัวตนตกศูนย์ไปเดี๋ยวมันก็เป็นขั้นตอนของสมาธิ ตกศูนย์ดวงธรรมเกิดกายภายในเกิดเราตามเห็นกายภายในก็ไปเรื่อยเดี๋ยวก็เข้าถึงพระรัตรนตรัยในตัวเองนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยให้นั่งไปเรื่อยเหมือนเรานั่งรถไฟที่จะไปที่หมายรถไฟเนี่ยเสียงมันก็บอกอยู่แล้วถึงกระช่างไม่ถึงกระช่าง ก็น,นั่งก็เรื่อยไปสุดท้ายก็ไปถึงปลายทางจนได้เราก็ต้องนั่งเรื่อยไปไนอะทำให้มันได้อย่างสม่ำเสมอทุกวันย่ายขาดแลยแม้แต่เพียงวันเดียวไม่ว่าเราจะทำงานหนักจะเหน็ดเหนื่อยหรือนอนดึกก่อนนอนเราก็ต้องนั่งธรรมะ หรือจัดสรรเวลาทําการบ้านที่มอบหมายเอาไว้ให้นั่นแหละสิ่งนั้นก็จะค่อยๆสั่งสมไปสั่งสมบุญสั่งสมบารมีอินทรีย์เราก็ถูกบ่มให้มันสุกมันงอมขึ้นมาถ้าเป็นการเรียนหนังสือเหมือนก็เราค่อยๆเก็บคะแนนไปเรื่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆเดี๋ยวบุญของเรามันก็มาขึ้นมาเองแหละ พอถึงขีดถึงข่าวมันก็พลึบขึ้นมาเป็นรางวัลในการเราในสมัยพุทธกาลก็มีอย่างนี้แม้แต่ผููที่ไกลชิตพระผู้มีพระภาคเจ้าทั้งเป็นนักบวชก็มีทั้งเป็นฆราวาสก็ระหัสนี่ก็มีเหมือนกันที่ว่ากว่าจะเข้าถึงธรรมก็มีระยะเวลาเขาเหมือนกันบางคนก็เร็ว บางคนก็ช้าขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญบารมีข้ามชาติมาถ้าเราทำมามากขยันมามากชาติในการทำความเบียนสั่งสมบุญมาเยอะสิ่งที่ยากในการก่อนมันก็มาง่ายในตอนนี้พอฟังทรรมม่กี่คำานั้นเองก็บรรลุแล้วมันสว่างแล้ว ถึงพระรตนตรัยในตัวแล้วไอ้ที่ยากของเราในปัจจุบันก็เพราะไอ้ขี้เกียจในอดีตนั่นแหละไม่ได้ตั้งใจทำกันจริงๆอย่งจัง,จง,จงเพราะฉะนั้นมันก็เลยมายากแค่นี้แต่ไม่ยากก็ยากไม่มากมันก็ยากขอสู้เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ว่าเมื่อไหร่เราจะเห็น ถาถามคำนี้ก็ตอบได้ว่าเมื่อหยุดเ,เราถึงจะเห็นที่เราอยากจะเห็นเมื่อไหร่มันก็แล้วแต่เราถ้าหยุดตอนนี้มันก็เห็นตอนนี้ถ้าหยุดพรุ่งนี้มันก็เลื่อนไปอีกวันหนึ่งถ้าหยุดอาทิตย์หน้าเขาเลื่อนไปอีกหนึ่งอาทิตย์ถ้าทำทำหยุดหยุดก็อีกนานถ้าทำไม่หยุดเลยมันก็เร็วหน่อย เดี๋ยวความหยุดยมันก็จะเกิดขึ้นกับเรานะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปท่อไปทำความเพียงกันต่อไปให้มันสม่ำเสมอเพราะนี่คือกรณียกิจเป็นกิจที่แท้จริงและผู้ภาษาจะบ้านกว่าเป็นงานที่แท้จริงของชีวิตหนึ่งที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พอพบพระพุทธศาสนาเนี่ยแม้ไม่พบกับทางชีวิตหนึ่งที่เกิดมาก็เผื่อการนี้แต่ถ้าพบพระพุทธศาสนาก็รู้เรื่องเร็วแต่ทําไมพบพระพุทธศาสนาเมื่อก็รู้เรื่องช้าเพราะว่าไม่มีใครจะมาสอนกันเรื่องเหล่านี้มักจะสอนว่าตายแล้วสูญบ้งหรือตายแล้วไปสวรรค์บ้างถ้าเชื่ออย่างงั้นอย่างนี้ก็จะไปสวรรค์ แล้วก็เป็นสวรรค์ที่นิลันดอนคล้ายๆนิพพานของเรานั่นแหละแต่ความจริงชีวิตมันไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะว่ายังมีกิเลสกันอยู่เมื่อกิเลสยิ่งมือไม่หมดอยู่ๆจูจะไปนิพพานจะไปสวรรค์นิลันดอนเลยลวมันไม่ได้มันต้องขจัดเชื้อแห่งการที่ทำให้เวียนว่ายแต่เกิดให้มันหมดไปซะก่อน มันถึงจะไปเกิดก็คือการทำพระนิพพานิแจงนั่นเองแหละถ้าจะย่นระยะเวลาในการเกิดก็ต้องทำรัตนตรัยเนี่ยให้มันแจ้งให้มันแจ่มแจ้งคือท่านมีอยู่ในตัวเรานี่แหละแต่ถ้าความมืดมันบดบงังมืดด้วยนิวรณ์นั่นแหละเป็นเครื่องกันให้มันมืดเพราะนั้นเราจำง,ง,ง่ายว่า ถ้าจะให้สว่างก็ต้องหยุดก็ต้องนิ่งฝึกใจไปเลยอย่างสบายๆในความเบิกบานสนุกสนานเหมือนคนที่เขาสนุกกับการทำงานสนุกกับการเรียนสนุกกับการเล่นหรือสนุกกับการดูการละเล่นเพลิดเพลินในสิ่งที่ตัวชอบอะไรอย่างนั้นตั้งมีความสุขสนุกสนาน ต่อการเจริญภาวนาสิ่งที่ยากมันก็จะง่ายสิ่งที่ง่ายมันก็ง่ายมากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแหละเป็นแสนง่ายล้านง่ายกันไปวลายใจเราติดติดูนย์กลางกายมันติดกาวอย่างดีเนะี่ยติดไว้กับกลางกายความสว่างมันก็จะเจิดจ้ายิ่งแต่เกิดถึงพระธรรมกายพระรัตนตรัยในตัว ก็จะยิ่งเจดจะเพิ่มขึ้นมากไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาน,นิสงส์ของการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันมีเยอะนะลูกนะดังนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่งอย่าไปท้อวัอวนนี้นั่งไม่ได้ผลเลิกเถอะเอาไว้ขยันเมื่อ,อไหร่ก็มามานั่งต่อเราจะมานั่งตามอารมณ์อย่างนี้น,นั่นไม่เหมาะมันต้องให้มันเป็นกิจวัตร เมื่อเราอาบน้ําล้างหน้า,าปแปลงฟันไม่ต้องมีใครมาเตือนเราพอถึงเวลาเราก็ทํากิจวรรัตรนั้นภาวนาเนี่ยจึงเป็นกิจสําคัญยิ่งกว่าอันนั้นซะอีกยิ่งกว่าอาบน้ําล้างหน้า,าปแปลงฟันนะเราก็จะต้องทําให้มันสม่าเสมอให้มันติดเป็นนิสัยเป็นอัธยาศัยเป็นจริตอัธยาศัยจึงจะทาเป็นขันธสันดานนั่นแหละ มันติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอย่าไปทำตามอารมณ์นะลูกนะต้องคุมอารมณ์ให้ได้อย่าไปตามมันควบคุมมันให้ได้แล้วเมื่อไหร่เราถึงจุดที่ความสว่างเกิดตอนนั้นแหละเมื่อเราได้สุขของสมาธิที่เกิดขึ้นความรู้สึกว่าทำตามอารมณ์นั้นเบื่บอๆอยากๆกนั่นแหะ ถ้ามีอารมณ์กันั่งไม่มีอารมณ์ก็ไม่นั่งมันก็จะหมดไปเราจะมีความสุขสนุกสนานกับการทำภาวนาและจากการที่เข้าถึงพระรตาตรัยในตัวเนี่ยยังมีสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันอีกเยอะเลยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องพบภูมิต่างๆเรื่องพบภูมิสามสิบเอ็ดภูมินยะการมาพบรูปพบ อรูปภพนิพานภพสามโลกกันอะไรต่างๆเหล่านั้นมันยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้กันอีกเยอะซึ่งมันคุ้มกับการที่จะลงทุนปฏิบัติธรรมฝึกใจให้หยุดให้นิ่งไม่มีวิชาใดหรือศาสตร์ใดในโลกที่จะทำให้เราแจ่มแจ้งและหายสงสัย โดยพุทธศาสตร์มันไม่มีเลยคือศาสตร์แห่งความรู้ของท่านผู้รู้ั่นอันนี้เท่านั้นแหละที่จะทำให้มันแจ่มแจ้งทั้งแจม่มทั้งแจ้งทั้งมีความสุขเป็นความรู้คู่ความสุขคู่คุณธรรมเพราะฉะนั้นต้องขยันนะลูกนะต้องไปเรียนรู้กันอีกเยอะเหมือนอย่างพระเดวพระคุณหลวงปู่ของเราท่านศึกษาท่านก็ มีความสุขในการเรียนรู้ทั้งวันทั้งคืนทีเดียวยิญาจารย์ของเราก็เหมือนกันจะศึกษาจะเรียนรู้กันตลอด24นอนมันมีไปเรื่อยๆแหละนี่คือสิ่งที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตจิตใจให้มากสิ่งใดที่คุ้มสิ่งนั้นจึงควรควรกับการอุทิศตนสำหรับ ศึกษาเรียนรู้ประการนี้มอความรู้ภายในราสว่างราสวางแล้วเดี๋ยวโลกก็สว่างตามจากคำแนะนำของเราที่ดีนี่แหละที่มีพลังเพราะเรามีประสบการณ์ภายในจะทำให้โลกสว่างตามแล้วมาสว่างกันไปพร้อมๆกันแล้วก็จะมีสิ่งที่ เรานึกไปถึงเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคของเรานี้แหละเพราะนั้นต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนเอาใจหยุดนิ่งนิ่งให้ใจใสใสอยูที่กลางกายนะลูกนะต่างคนต่างนั่งทำไปเงียบเียดนะจ๊ะ